เออ เหรอ สบายดีเหรอ ฮะ เหรอ เป็นไงบ้างอ่ะ เออ ดำ จัดการมันเลยดำ นะ มาทักทายกันทุกวันเลยนะ ฮะ เขาย้ายไปอยู่บึงกันหมดแล้ว ทำไมไม่ไปกันเนี่ยฮะ มาอยู่เนี่ยแค่สองตัวเองอ่ะ ฮะ มานี่เร็วๆ เขาคุยกับผมนะครับเนี่ย เออ เหรอ แล้วอยู่ตรงนี้กินอะไรกันอ่ะ อะ ก็วิ่งกลับไปหาเมียเขาแล้ว ตัวผู้หรือตัวเมียไม่รู้ มีสองตัวนะครับนั่นเนี่ย เหลือสองตัวเอง
8 ว.8 แรกยกเลิกเป็น ว.8 ที่สอง ว.8 แรก
มา มาเร็ว มาใกล้ๆ กันเลยนะ มานี่เร็ว มาเร็วๆ มานี่ เร็วๆ มานี่เด้ เร็ว มานี่เด้ เร็วๆ มา มาเร็วๆ เรียกไง ได้ยินไหมเนี่ย มาเร็วๆ มา เร็วๆ มาเนี่ย หิวข้าวอ่ะ